สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิศรุตบุ้งคำพาครับ
และหนิงกีรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
เจอกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ วันที่หลายๆคนก็ดีด้าดีใจพรุ่งนี้จะได้วันหยุดแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ก็ต้อง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับผม
ใช่นะคะก็คือสุดวันศุกร์เนี่ย
ครับ
วันสุดท้ายของการทำงานในแต่ละสัปดาห์เนี่ยพยายามเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่ว่าเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้
ครับ ถูกต้องแล้ว พักผ่อน
พักผ่อนอย่าง
สบายๆครับแล้วก็วันนี้นะครับที่ราชภัฏเชียงรายของเรานะครับ
แบบสบายใจนะคะ
วันนี้ก็อากาศโอ้โหค่อนข้างที่จะสบายๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แสงอาทิตย์นะครับสาดส่องตั้งแต่เช้าเลยทีเดียววันนี้
<laughs> เป็นไงบ้างคะตื่นเช้ามารู้สึกร้อนหรือว่ารู้สึกเย็นสบายคะ
นะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นสบายมันสลับกันพี่หนิงคุณผู้ชมนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับหลังจากที่ฝนตกมาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เราเพิ่งเห็นแดดจริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่นะคะ ก็ยัง โชคดีอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
หลายๆคนซักผ้านะคะ ก็มีโอกาสผ้าแห้งแล้วค่ะสองวันนี้นะคะ
ถูกต้องแล้ว นะครับยังไงช่วงนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องติดตามสภาพอากาศอีกทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ใช่
ฝนจะตกมาเมื่อไหร่นะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมในช่องทางนี้นะครับ CRRU On Air Live นะครับอย่าลืมคุณผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนะครับรวมไปถึงกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับที่สำคัญเล่ยนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นข่าวของชมรม
ใช
To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับได้จัดกิจกรรม To Be Number One Road Show สู่ความเป็นหนึ่งที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับโดยมีพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขยายเครือข่ายโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One ร่วมเจตนารมณ์พัฒนาโครงการ To Be สร้างเกราะป้องกันให้กับเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดกันด้วยซึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทรีย์ยาวธานีครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายฐานะเลขานุการชมรม To Be Number One แห่งแรกในประเทศไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็ได้เปิดเผยว่าทางชมรม To Be Number One ของมหาวิทยาลัยนะครับได้จัดกิจกรรม To Be Number One Road Show สู่ความเป็นหนึ่งณโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างเครือข่าย To Be Number One ต่อยอดองค์ความรู้จากการดำเนินกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนนะครับได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อเป็นการสร้างเกราะป้องกันนะครับและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รณรงค์นะครับมุ่งมั่นให้กับเยาวชนเกิดความมั่นใจ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกโดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ
ค่ะโดยชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะได้เล็งเห็นว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันจังหวัดเชียงรายนั้นเป็นองค์กรเครือข่ายที่มีความเชี่ยวชาญด้านการดำเนินกิจกรรมที่มีประโยชน์ค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนด้วยนะคะการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้จึงได้มีการ ทำพิธีนะคะบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขยาย เครือข่ายโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ค่ะระหว่างชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและชมรม To be Number One โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะโดยมีนายนพดลสิงโตนาถค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันนะคะร่วมลงนามในครั้งนี้ ทั้งนี้เองนะคะก็เพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์นะคะในการที่จะพัฒนาโครงการ To be Number One นะคะในสถานศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะซึ่งก็จะก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะคะสร้างความเชื่อมั่นสร้างประโยชน์แล้วก็เป็นโรงเรียนสีขาวปราศจากยาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นรูปธรรมด้วยนะคะและเพื่อสื่อภารกิจค่ะโครงการในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้วยนะคะ ที่องค์ท่านเป็นประธานในโครงการนะคะเนื่องด้วย เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะโดยใช้ยุทธศาสตร์ค่ะนะคะกำหนด3ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้นะคะซึ่งก็มีแนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ดังนี้นะคะ ยุทธศาสตร์ที่1นะคะเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะยุทธศาสตร์ที่2ค่ะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนและยุทธศาสตร์ที่3ค่ะสร้างและพัฒนาเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ถือเรียกได้ว่าเราเองมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะเป็นชมรม To be Number One แห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็ได้ดำเนินโครงการต่อเนื่องนะคะสร้างเครือข่ายในแต่ละโรงเรียนมาโดยตลอดค่ะซึ่ง ที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากทางจังหวัดเชียงรายเองจากโรงเรียนเครือข่ายต่างๆเองเป็นอย่างดีค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่เราได้ลงไปนะครับไปถึงรถโชว์เลยถึงที่โรงเรียนเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อจะให้นักศึกษานะครับนักเรียนเยาวชนเนี่ยได้ตระหนักถึงการห่างไกลจากยาเสพติด
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นึกถึงโทษภัยด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยนักศึกษาวัยรุ่นนะครับบางทีก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรในการแก้ปัญหาชีวิต
อืม ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องไปพึ่งเรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งบางทีสิ่งเหล่านี้อาจทำให้กับน้องๆเนี่ยอาจจะมีความสุขชั่วคราวแต่ว่ามันคือความทุกข์ในระยะยาวด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วก็บางทีติดแล้ว
อืม
ก็เลิกยากทีเดียว
ใช่ค่ะนะคะเป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพตัวเองแล้วก็สังคมด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับซึ่งโครงการ To be Number One นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น้องๆเนี่ยได้ ใช้เวลาว่างๆนะครับหรือเวลาที่เราเกิดความเครียดเนี่ยแล้วก็มีศูนย์เคลื่อนใจวัยรุ่นในการปรึกษาใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ทำให้น้องๆเนี่ยเรียกว่าห่างไกลจากสิ่งที่เป็นอบายมุขสิ่งที่มันไม่ดีนะทำให้เยาวชนเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติใช่ไหมครับ
คอยให้ ค่ะ ใช่นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรม ที่มีประโยชน์แล้วก็ดีมากๆสำหรับเยาวชนชาวไทยด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผม มาต่อกันที่ข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็ติดตามงานพระบรมราโชบายในยุทธศาสตร์ที่1นะครับการพัฒนาท้องถิ่นด้วยนะซึ่งเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับและวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จำรัสกลิ่นหนูรองอธิการบดีรวมไปทั้งนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นาวินพรหมใจสาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นนทภาจุลสุทธิผู้ช่วยอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รดาปิงเมืองที่ปรึกษาอธิการบดีนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาท้องถิ่นตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามพระบรมราโชบายระยะ 20 ปี ซึ่งก็จะเป็นในช่วง ระยะปีนะครับ 2560 ถึง 2579 ก็ได้ลงพื้นที่นะครับการดำเนินงานพระราโชบายอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายและอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับเพื่อรายงานผลการดำเนินงานพระบรมราโชบายของยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาท้องถิ่นโดยมีนายอำเภอปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนทุกระดับเข้าร่วมรับทราบผลการดำเนินงานอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าทางทีมงานเนี่ยได้ลงพื้นที่นะก็ไปช่วยเหลือนะครับไปพัฒนาท้องถิ่นมาก็หลายเดือนทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งโครงการตามพระบรมราโชบายนะคะในยุทธศาสตร์ที่1ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ยเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีหลายอีกโครงการนะคะที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะนำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้ทำอย่างเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่นและชุมชนอีกทั้งเนี่ย
ถูกต้องแล้ว
ทำในเรื่องของการส่งเสริมนะคะ รายได้ให้กับชุมชนพี่น้องในจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ
ครับ
นะคะอีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวดีค่ะสำหรับชมรมอนุรักษ์ เพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะคว้ารางวัลระดับทองแดงนะคะชมรมอนุรักษ์เพื่อสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะนำโดยอาจารย์ดร.กฤตวิทย์ค่ะสุขอึ้งนะคะอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมนะคะพร้อมด้วยนักศึกษาชมรมอนุรักษ์เพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะดำเนินโครงการด้านสิ่งแวดล้อมของเยาวชนในมหาวิทยาลัยนะคะประจำปี 2562 ค่ะ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมนะคะกินยังค่ะ สู่การปฏิบัตินะคะอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั้นนะคะได้ดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยค่ะ และก็ได้รายงานผลการดำเนินงานโครงการดังกล่าว ให้กับทางคณะกรรมการประเมินโครงการนะคะ ตามเกณฑ์การประเมินนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่าผลการประเมิน ชมรมอนุรักษ์เพื่อสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้รับโล่รางวัลระดับเหรียญทองแดงนะคะ พร้อมเกียรติบัตรค่ะก็สร้างความภาคภูมิใจนะคะให้กับทีมงานเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกชมรมหนึ่งนะคะที่มุ่งมั่นนะคะและก็ตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็ได้ดำเนินกิจกรรมมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลประจำปีการศึกษา 2562 นะคะ
อืม
ก็ทางกรม ส่งเสริม คุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ส่งโล่รางวัลแล้วก็เกียรติบัตรมาให้ถึงที่เลยนะคะ
อืม
จริงๆแล้วต้องไปรับที่ในงานนะคะ เพราะว่าก็จะมีการจัดทุกปีนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิด
อืม
-19 นะคะ ทางผู้จัดงานนะคะกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็เลยจัดส่งโล่รางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรมาให้กับทางน้องๆทีมงานค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังมีข่าวดีมาฝากน้องๆนักศึกษาทุกคนด้วยนะครับกับการประกวดทำสื่อการตลาดออนไลน์นะครับรวมไปถึงการรับสมัครนักศึกษา
ค่ะ
งานวิ่งด้วยนะครับรวมไปถึงปิดท้ายด้วยราชภัฏเชียงราย
ค่ะ
Marketplace นะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวนะครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมช่องทางนี้นะครับ CRRU On Air Live นะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจแล้วก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ทักทายกันได้เลยทีเดียวนะครับผมช่วงนี้อากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับร้อนไหมฝนตกหรือเปล่านะครับยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับมีข่าวมาฝากน้องๆนักศึกษาทุกคนด้วยนะครับกับการประกวดทำสื่อการตลาดออนไลน์นะครับโดยสถาบันขงจื่อนะฮะร่วมกับวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอเชิญนักศึกษาร่วมประกวดการทำสื่อการตลาดออนไลน์ครั้งที่1นะครับประจำปี
ค่ะ ค่ะ
2563 หรือปี 2020 นะครับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับต้องเป็นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาจีนหรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับในประเทศไทยเท่านั้นสมัครเป็นทีมนะครับทีมละ 3-5 คนสามารถนะครับมาจากต่างคณะได้นะครับแต่ว่าต้องมาจากมหาวิทยาลัยเดียวกันเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ โดยผลงานการประกวดจะต้องเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ แผนการตลาดโปสเตอร์ แนะนำสินค้า และก็บรรจุภัณฑ์ในจังหวัดของตนเองค่ะอย่างของเราจังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะต้องเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์แผนการตลาดโปสเตอร์
อ่า
แนะนำสินค้าและบรรจุภัณฑ์ของจังหวัดเชียงรายนะคะ
อืม
โดยใช้ภาษาจีนค่ะในการอธิบายและก็นำเสนอนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอแล้วก็ PowerPoint ด้วยค่ะ ซึ่งเงินรางวัลนะคะ การแข่งขันนะคะ มูลค่า 20,000 บาทนะคะพร้อมเกียรติบัตรด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 7 กันยายน 2563 ค่ะนะคะ
ครับ
โดยจะเป็นการแข่งขันในรูปแบบ online conference ด้วยค่ะ
ครับผมโดยน้องๆนักศึกษานะครับที่สนใจที่จะประกวดกันนะครับอย่าลืมรวมตัวกันนะครับทีมละ 3-5 คนนะครับจะมาจากต่างคณะก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับผมเข้าไปติดต่อสอบถามนะครับในการสมัครได้นะที่
ค่ะ
Facebook ของสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือโทรศัพท์ไปได้ที่ 053-920-299 ต่อ 302 กันด้วยนะครับก็ยังเชิญชวนน้องๆนักศึกษานะครับที่มีความรู้ความสามารถนะทางด้านภาษาจีนนะครับก็มานำเสนอกันนะครับผมชิงเงินรางวัลด้วยถึง
ค่ะ
20,000 บาทกันเลยทีเดียว
ค่ะก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะในการที่จะเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะในการที่จะเรียนรู้ในการทำงานหลายๆด้านค่ะ
นะครับ ครับ ครับผม มาต่อกันที่นะครับข่าวของการเปิดรับสมัครนักศึกษาภาคปกติประเภทรับตรงนะครับประจำปีการศึกษา 2514 แล้วนะครับตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วคุณผู้ชมครับก็เปิดรับสมัครนะครับใน
ค่ะ
13 คณะเลยทีเดียวนะครับโดยจะมีการสมัครนะครับ2ประเภทก็คือ
ใช่ค่ะ รับตรง
ที่ไม่มีการสอบ
ค่ะที่ไม่มีการสอบ
แล้วก็ที่มีการสอบนะครับซึ่งสาขาที่มีการสอบนะครับจะเป็นเฉพาะคณะครุศาสตร์เท่านั้น
ค่ะ ใช่สายครูนะคะ
นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ
ซึ่งการรับสมัครนะคะประเภททั่วไปนะคะรับตรงนั้นนะคะก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมนะคะแล้วก็สำหรับของคณะครุศาสตร์นั้นนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่
ครับผม
9 ตุลาคมนะคะในส่วนของสาขา คณะครุศาสตร์นั้นนะคะก็จะเป็นการ สอบข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
การสมัครของคณะครุศาสตร์นี่ขอย้ำนิดนึงนะคะว่าสมัครแล้วน้องๆสามารถที่จะเลือกลำดับสาขาวิชาที่จะเรียนนั้นได้3ลำดับนะคะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทางมหาวิทยาลัยนะครับไม่รวมนะครับ TCAS ไม่ครับไม่เข้าร่วม TCAS แล้วก็ไม่รวมคะแนน
แกทแพทด้วย
GAT PAT ด้วยนะครับผมยังไงก็น้องๆที่สนใจนะครับก็เข้าไปที่ QR code ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้เลยนะครับหรือทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
รับสมัครนักศึกษา
ใช่ค่ะ
นะครับของมหาวิทยาลัยด้วยหรือว่าเข้าไปสมัครได้โดยตรงนะครับทางออนไลน์ที่ admission.crru.ac.th กันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 25 ตุลาคมสำหรับสาขาทั่วไปนะครับแล้วก็ครุศาสตร์นะครับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่
25ค่ะ
9 ตุลาคมด้วยนะครับผม
อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นข่าวนะคะเชิญชวนวิ่งค่ะครบรอบ 47 ปีค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นโดยสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะนะคะชื่องานว่า CRRU 47 ปี Voucher Run ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบันนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับซึ่งการวิ่งครั้งนี้นะครับก็เป็นการวิ่งโดยเป็นการสะสมระยะนั่นเองนะครับผมซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรากำหนดนะครับก็คือ 47 กิโลเมตรนะครับก็เท่ากับปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราด้วยนะครับ
กิโล ค่ะ
ปีนี้ครบรอบปีที่ 47 กันแล้วนะครับผม โดยคุณผู้ชมนะครับจะวิ่งที่ไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะวิ่งที่บ้านวิ่งบนลู่นะครับ หรือว่าที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับ
สถานที่แห่งใดก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าสะสมระยะทางวิ่งนะคะโดยที่ใช้แอปพลิเคชันในการวิ่งแล้วก็ส่งผลการวิ่งเข้ามาทางหน้าเว็บไซต์ของงานวิ่งนะคะซึ่งก็เปิดรับสมัครมาตั้งแต่1สิงหาแล้วนะคะแล้วก็จะเปิดไปจนถึงวันที่
ครับ ใช่แล้วนะครับผม 31
31สิงหานี้แล้วนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่
ถูกต้องแล้วนะครับผม วันนี้วันที่
28
28 แล้วนะครับเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับที่จะหมด่เขตในการสมัครวิ่งกันแล้วนะครับยังไงก็เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมที่เป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมสายวิ่งทุกท่านนะครับผมมาร่วมวิ่งเฉลิมฉลองครบรอบนะครับ 47 ปีกับมหาวิทยาลัยนะฮะในโครงการรายการนี้นะครับ Virtual Run 2020 นะครับแล้วก็บอกว่าเสื้อสีสวยมากๆ
สีสวยมากนะคะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นบนหน้าจอตอนนี้นะคะก็มีหลายท่านที่แบบว่าใกล้ถึงเส้นชัยกันละนะคะจะครบ 47 กิโลเมตรแล้วนะคะก็สะสมระยะทางไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ วันนี้วิ่งได้กี่กิโลเมตรก็ส่งผลบันทึกนะครับแล้วส่งผลมาที่เว็บไซต์นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมที่สมัครนะครับ ก็จะมี e-bib นะฮะ
ค่ะ
เป็นหมายเลขประจำตัวของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็ระบุ e-bib ของตัวเองมาแล้วก็ส่งมานะครับเพื่อที่เว็บไซต์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากนิดนึงวันที่ 29 กันยายนนะคะเราจะมีเป็นวันเฉลิมฉลองนะคะก็จะมีกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยนะคะซึ่งระยะทางก็จะเริ่มตั้งแต่อนุสาวรีย์5แยกพ่อขุนค่ะ
ครับ ครับ
มาจนถึงที่หอปรัชญารัชกาลที่ 9 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะโดยในช่วงเช้านะคะก็จะมีกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรค่ะ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ ก่อนตี 5นะคะเริ่มเตรียมตัวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเจอกันที่อนุสาวรีย์5แยกพ่อขุนนะคะเราจะวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยกันมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมก็มีการวิ่งนะครับ2รายการนะครับรายการแรกก็คือ
ค่ะ
Virtual Run ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวิ่งนะครับจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่
ใช่ค่ะ
12 กันยายนนี้นะก็เป็นสิ้นสุดของรายการนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายการก็คือวันที่ 19 กันยายนนะครับเป็นการ เฉลิมฉลองครบรอบสถาปนาของมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับสองรายการนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมกับเราได้เลยทีเดียวนะครับมาร่วมเฉลิมฉลองมาอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อิ่มบุญค่ะ
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับยังไงช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งช่องทางนี้มาฝากคุณผู้ชมด้วยกับ CRRU ราชภัฏเชียงราย Marketplace ของเรานะครับผม
ค่ะนะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่เปิดโอกาสให้ทางศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบันและประชาชนทั่วไปเข้ามาจับจ่ายซื้อขายสินค้าออนไลน์ค่ะด้วยสถานการณ์ การได้รับผลกระทบโควิด -19 แบบนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเองก็เปิดช่องทางนะคะในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสในการที่จะจำหน่ายสินค้าอย่างน้อยๆก็เป็นการเพิ่มรายได้ภายในครัวเรือนนะคะซึ่งกลุ่มราชภัฏเชียงราย
ครับ
Marketplace นะคะเป็นกลุ่ม Facebook ค่ะกลุ่มสาธารณะนะคะที่เปิดให้ทุกท่านได้เข้ามาจับจ่ายซื้อขายสินค้ากันในกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งก็มีการจำหน่ายสินค้ามากมายหลายประเภทเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
นี่ที่เราเห็นข้างบนนี่น่าจะเป็นชาบูไหมครับพี่หนิงคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะชุดชาบูนะคะ ก็ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ตอนเย็นคิดอะไรไม่ออกสั่งชุดชาบูไปทานที่บ้านนะคะ 1ชุดหิ้วไปเลย
ครับ นี่อองฟูแล้วก็เห็นมาหลายวันแล้วนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะค่ะ
นะ จัดไปสักกระป๋องดีไหม
ก็ ใช่ คือบางรายการอ่ะไม่ทันได้แบบเข้าไป CF ไงของหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะขายดีฮะ
ครับ นะ
ก็มีในส่วนของแซนด์วิชอาหารตอนเช้าด้วยนะคะชั่วโมงเร่งรีบนะคะ
ครับผมแซนด์วิชไส้ทะลักเลยคุณผู้ชมครับไส้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ
ค่ะใช่นะคะ คือเราเน้นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะสินค้าคุณภาพเท่านั้นที่จะมาอยู่ในกลุ่มการซื้อขายกลุ่มนี้นะคะ
แน่นมาก ครับ ใช่แล้วนะครับเมื่อกี้มีเห็นทั้งเสื้อมีรองเท้าหนังด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จำหน่ายกันเนาะนะ
ค่ะ
อาหารตามสั่ง
อุ้ยอาหาร
นะครับ
นะคะ ค่ะเช้า
คุณพี่เริ่มหิวเลยเหรอครับ
หิวสิคะเช้านี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลย
ตอนนี้ 9 โมงครึ่งเองเลยนะครับอ๋อไม่ทานอะไรนะเดี๋ยวก็จัดไปสักหนึ่งโปรก็แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
นี่มีโปรเสื้อด้วยนะครับโปรราคาหน้าฮักนี่ตัวละ 59 69 บาทส่งฟรีเจ้าอย่างนี้
ค่ะ นะคะนี่ นะคะเสื้อยืดใส่สบายๆค่ะอากาศแบบนี้นะคะ
นะ นะครับ มีโปรโมชั่นอันนี้น่าจะเป็น ขนตานะครับ lifting ขนตานี่เรามีบริการ
ค่ะ
เสริมสวยออนไลน์ด้วยก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มหรือว่าอาหารอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ความงามก็มาแล้วนะครับผม แล้วก็ยังมีขนมขบเคี้ยวอาหารต่างๆมากมายเลยนะครับก็ยังไงเชิญชวนนะครับช่องทางนี้กับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับขอเชิญศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับผมน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับใครที่กำลังคิดไอเดียว่าจะจำหน่ายอะไรนะ
ค่ะ
เข้าไปร่วมกลุ่มกันนะครับในช่องทางนี้ราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับผมแล้วก็ระบุชื่อนะชื่อรหัสสาขาวิชานะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงศิษย์เก่าด้วยกันเหมือนกันนะครับรุ่นพี่
ศิษย์เก่าค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงว่าจะจำหน่ายสินค้าเนี่ยแนะนำตัวเองนิดนึงว่า เป็นศิษย์เก่าปีไหนนะคะเอกโปรแกรมวิชาอะไรคณะไหนนะคะแล้วก็สินค้าที่จะจำหน่ายมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ
ค่ะเพื่อที่ว่าเราก็จะได้อาจจะเจอแบบว่าเจอเพื่อนนะคะอีกหลายคนในกลุ่มนะคะอุ้ยรุ่นเดียวกันนะคะนะ
นะผมว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทำให้เรากับเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันมานานมากนะ
ได้มาเจอกันใช่ใช่ค่ะ
มาเจอกันในช่องทางนี้แล้วก็บางคนก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง บางคนก็รู้สึกว่าทำไมเพื่อนสวยขึ้นหล่อขึ้น
นะคะ <laughs> หล่อขึ้นใช่ไหมคะ
เพราะตอนเรียนนี่แบบ
นะ
อย่างว่า
ตอนนี้อุ๊ยเพื่อนขายอะไรอ่ะนะคะ
นะเราทำให้ศิษย์เก่ารุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยมาเจอกันด้วยนะครับถูกต้องแล้วนะ
ค่ะสร้างสัมพันธภาพ กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากจะได้เงินแล้วนะครับ
ค่ะได้มิตรภาพค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่อยากจะสนับสนุนน้องๆนักศึกษาของเรานะครับที่กำลังหารายได้ระหว่างเรียนอยู่
ค่ะ
นะครับก็ไปอุดหนุนได้นะครับที่ช่องทางนี้ราชภัฏเชียงราย Marketplace กันด้วยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับ
ช่วงต่อไปค่ะ
CRRU ที่นี่มีคำตอบ
ค่ะที่นี่มีคำตอบ
นะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับที่ต้องบอกว่าสุดเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมนะครับก็ได้เขาเรียกว่ารับข้อมูลต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของความรู้ต่างๆนะครับวันนี้ช่วงแรกนะครับผมก็เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์รัตติกุลบัวจันทร์นะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาเอเชียตะวันออกภาษาญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ชิชนกยงจินดานะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาเอเชียตะวันออกภาษาเกาหลีโอ้โห
โอ้โห
มาเจาะลึกนะครับโปรแกรมวิชาภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาเกาหลีกันด้วยนะครับยิ่งยุคปัจจุบันนี้นะพี่หนิงคุณผู้ชมทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับมาแรงทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
K-pop ซีรีส์เกาหลี
K-pop ค่ะ
นะ
แม้แบบว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ซีรีส์เกาหลีอย่างเดียวนะคะในเรื่องของสาระความบันเทิงในเรื่องของ
ครับ
เทรนการ
ครับ
เต้นนี่นะคะ
ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาเจาะลึกกันในถึงโปรแกรมวิชาภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาเกาหลีนะครับว่าเรามีการเรียนการสอนอย่างไรนะครับจบไปแล้วมีแนวทางในการประกอบอาชีพอะไรบ้างนะครับผมรวมไปถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นและภาษาเกาหลีเนี่ยสนุกสนานแค่ไหน
ค่ะ แค่ไหนใช่
ติดตามในช่วงหน้านะครับอีกช่วงหนึ่ง
ค่ะก็มาพบกับอาจารย์นะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่อารมณ์ด
คีรับ
นะคะมีอารมณ์ขันตลอดเวลานะคะเรียนแล้วก็คือสนุกทุกวิชาเลยที่เรียนกับแกนะคะ
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว
ค่ะก็อาจารย์รุ่งโรจน์ค่ะต้นประดิษฐ์ค่ะนะคะและอาจารย์กรชนกค่ะนันทกนกค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาภาษาและวัฒนธรรมไทยค่ะจากคณะมนุษยศาสตร์นั่นเองนะคะก็อยากจะรู้ว่าวิชาเนี้ยในเรื่องของวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันเป็นการเรียนที่แบบว่าเรียนลักษณะยังไงเรียนแบบไหนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีคำตอบนะคะ
ครับผมยังไงคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีและก็อยากจะรักษาวัฒนธรรมของภาษาไทยด้วยนะครับช่วงห่น้านะครับ
ค่ะ วัฒนธรรม ใช
CRRU ที่นี่มีคำตอบไม่ควรพลาดประการทั้งปวงเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่นะคะซึ่งนะคะทั้ง3หลักสูตรที่จะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะก็จะมีแนวทางด้วยนะคะว่าจบไปแล้วนะคะน้องๆสามารถที่จะมีแนวทางไปประกอบอาชีพในด้านไหนบ้างนะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่วงนะครับกับช่วงของ CRRU English Broadcast นะครับผมวันนี้เนี่ยก็มี
ค่ะ
การนำเสนอข่าวในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี ดารารับเชิญเห็นเขาว่าอย่างไรเป็นดารารับเชิญเป็นคณาจารย์ของเรานี่เองนะครับผมก็เป็นท่านอาจารย์ดร.อภิสราพลรัตน์นะครับจะมานำเสนอในส่วนของหลักสูตรโปรแกรมวิชาภาษาไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติ
ใครกัน ค่ะ นะ อาจารย์อ้อนเพื่อนเราเองนะคะอาจารย์อ้อนคนเก่งของเรานะคะค่ะก็อย่าลืมนะคะพลาดไม่ได้นะคะ
นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ
ช่วงต่อจาก
English Broadcast
English Broadcast นะคะ
นะครับ
ก็จะมี
ก็จะเป็น Buddy Talk นะครับวันนี้เรายืดเวลาไปช่วงบ่ายเลยนะ
ค่ะ ยืดเวลาช่วงบ่ายเลยนะคะ ก็มีสองคู่ซีนะคะ Buddy Talk ของเรานะคะ
ครับ
ก็จะมาพร้อมสาระความบันเทิงค่ะ มาพูดคุยกันในงานนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่า FC หลายคนถามว่ารอบนี้พี่หนุ่ยกลับมาถึงเชียงรายหรือยัง
ต้องติดตา
เดี๋ยวต้องดูต้องติดตามช่วงหน้านะคะ
มนะครับว่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็คือพี่หนุ่ยไม่ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ติดภารกิจนะคะ
ก็เลยส่งตัวแทนมานะครับมาร่วมจัดรายการกับ
ใช่ค่ะ
น้องเอ็มนะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวลุ้นมาว่า
ค่ะ จะมาหรือเปล่า
สองคู่ซีวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรไหมนะครับผมที่แบบว่าสนุก
ค่ะ ต่อจาก ใช่ต่อจากสองคู่ซีนะคะ
ครับ
เป็นรายการ CRU Special นะคะ
CRU Special นะครับก็
วันนี้
จัดรายการโดยท่านอาจารย์รุ่งโรจน์เหมือนกันนะครับผมวันนี้
ใช่นะคะ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ special กันนะคะ วาไรตี้อะไรติดตามกันด้วยนะคะ
ติดตามด้วย ครับผม
วันนี้ยาวไปจนถึงบ่าย 2 เลยใช่ไหมพี่บูม
บ่าย 2เลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็น special สำหรับคุณผู้ชมนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะหยุดแล้วไงนะครับพักผ่อนแล้วนะครับก็
ใช่ค่ะนะคะคือเราอยากจะให้ทุกคนมีความสุขอย่างเต็มที่กับการได้รับชมรายการของเราด้วยนะคะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ยังไงช่วงสุดท้ายนี้นะครับฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับ
ใช่
ในประเทศไทยของเราเนี่ยยังถือว่าน้อยมากๆในการแพร่เชื้อนะครับต่างๆแต่ว่ารอบๆบ้านเราเพื่อนบ้านของเราคุณผู้ชมครับใครที่ยังติดตามข่าวนะครับก็เรียกได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดรอบบ้านเรานะครับมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างที่เมื่อวานนี้นะครับก็มีการแจ้งข่าวมานะว่ามีเพื่อนบ้านของเรานะครับสหภาพเมียนมาเนี่ย มีผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็มากกว่า100รายต่อวันนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวนะแถลงมาตรการการเตรียมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ อืม แถลงข่าว ค่ะ
-19 ในรอบที่2แล้วด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะฮะติดตามนะครับในเรื่องของข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ระลอกที่2นี้ มีไหม
กาด โอกาสคือขอแค่ให้ทุกคนแบบว่ากาดอย่าตกแค่นั้นเองนะคะ
ครับผม
ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ
เพราะว่ามีนายแพทย์หลายๆท่านนะครับที่เขาก็มีการคาดการณ์ว่าก็จะมีการแพร่ระบาดในระลอก2แน่นอน
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้ามันมีจริงๆขึ้นมาระลอก2ระลอก2เนี่ยถ้ากาดเราไม่ตกระลอก2นะครับผลกระทบมันจะน้อยมากๆเลย
ใช่ค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับระหว่างช่วงนี้แหละนะครับที่ระลอก2กำลังจะเริ่มมา เราก็ต้องพยายามนะครับที่จะ
สร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับการ์ดอย่าตกอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
Social Distancing นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่
ค่ะ
นะครับ3 มื้อพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายด้วยคุณผู้ชมครับการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็จะเป็นเกราะป้องกันตนเองนะครับให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด
พักผ่อนค่ะพักผ่อนเพียงพอ
-19 ด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะเอาละค่ะนะคะหมดเวลากันจริงๆเลยนะคะตอนนี้นะคะหมดแล้วหมดจริงๆนะคะสำหรับช่วงต่อไปนะคะที่นี่มีคำตอบนะคะอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะคะสำหรับเราสองคนนะคะช่วงนี้ขอเวลาลากันไปก่อนค่ะนะคะ
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
หนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ